ใครเป็นนายหน้า TikTokshop แล้วค่านายหน้าไม่ขึ้น ให้ลองฟังคลิปนี้ดูนะคะ จริงๆ หัวข้อนี้ครูนอร่าแบบสอนไปหลายคลิปมาก แต่อันนี้จะเป็นอัปเดตล่าสุดก็คือปี หกหก นะจ๊ะ เนื่องจากว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ครูนอร่าเจอเองกับตัวและครูนอร่าเข้าใจเพื่อนๆมากๆเลย ก็จะเป็นเหมือนคอมเมนต์นี้นะคะ บอกว่าวันที่มันโชว์ขึ้นแค่หนึ่งรายการสั่งซื้อเนาะ แต่อีกสองวันมันมีสามคำสั่งซื้อ ตุ้มเลยไม่แน่ใจว่าปกติมันโชว์เลยเห็นไหมคือปกติมันโชว์เลยแต่มันดันมีบางวันที่แบบว่ามันไม่โชว์ขึ้นมา เราก็แบบว่า ใจตุ้มๆต่อมๆเอ๊ะทำไมค่านายหน้าของฉันไม่ขึ้น มันเป็นอะไรผิดปกติอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ซึ่งครูนอร่าเจอเองกับตัวก็คือครูนอร่ากดสั่งซื้อสินค้าไปเนาะโดยใช้ Account ของลูกชายนะ ซื้อสินค้าในช่อง Account ของลูกชายเช่นเดียวกัน ทีนี้พอหลังจากกดสั่งซื้อไปแล้ว เฮ้ย มันไม่โชว์ค่านายหน้า รอหลายวันละ มันก็ไม่โชว์ ซึ่งสินค้าก็ยังไม่ได้จัดส่งมาสักทีเนาะอาจจะเป็นเพราะว่าติดช่วงปีใหม่อะไรหรือเปล่า และระหว่างนั้นครูนอร่าก็กดสั่งซื้อสินค้าอื่นเพิ่มเข้าไป ปรากฏว่าไอ้สินค้าที่เราเพิ่งกดสั่งซื้อเพิ่มเข้าไปเนี่ย มันโชว์ขึ้นค่านายหน้าแบบทันที แล้วก็งงว่าทำไมอันเดิมมันไม่ขึ้น ครูนอร่าก็เห็นว่าทางร้านค้าเขายังไม่ได้จัดส่งก็เลยแบบยกเลิกออเดอร์เลย แล้วกดสั่งใหม่เพราะมันเป็นสินค้าที่ครูนอร่าต้องการซื้อจริงๆ ปรากฏว่าในรายการของโปรแกรมนายหน้าเนี่ย ลาพอครูนอร่ากดยกเลิกไปใช่ไหมมัน pop up ขึ้นมาว่ามันมีรายการสินค้านั้นยกเลิกไปแล้ว คือมันแสดงให้เราเห็นทีหลังอะไอตอนที่เรายังไม่ยกเลิกมันไม่แสดงขึ้นมา ดังนั้นสิ่งที่ครูนอร่าจะบอกกับเพื่อนๆในคลิปนี้ก็คือเราแบบไม่ต้องสงสัยไม่ต้องกังวลอะไรเลย คือถ้าเรากดสั่งซื้อสินค้า หรือว่ามีคนเข้ามากดสั่งซื้อสินค้าเรา เราเข้าไปเช็คในโปรแกรมนั้นมันไม่ขึ้น แต่ว่าใน เรียกว่าอะไรในข้อมูลในระบบอ่ะ มันจะต้องบันทึกเอาไว้อยู่แล้วว่ามีการสั่งซื้อแล้วเดี๋ยวค่านายหน้ามันก็ขึ้น มันอาจจะค่อยๆโชว์ให้เราทีหลังอะไรประมาณนี้ ซึ่งก็คือต้องบอกเอ่อแบบนี้ก่อนว่า TikTokshop เป็นเรื่องอะไรที่ใหม่ เพิ่งจะเริ่มเมื่อประมาณต้นปีที่แล้วใช่ไหม ใหม่มาประมาณหนึ่งปี แล้วก็มันก็มีการพัฒนาระบบมีการปรับเปลี่ยนอะไรตลอดเลย แต่สิ่งหนึ่งแม้ว่าแม้ว่ามันจะเปลี่ยนตลอดนะคะ แต่ครูนอร่าก็มั่นใจว่าระบบของเขาอะทำรองรับออกมาดี เพียงแต่การแสดงผลการโชว์ผลให้เราดูบางทีมันอาจจะแบบ ไม่ตรงบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามั่นใจไปเลยว่า ข้อมูลที่เขาได้รับข้อมูลที่แบบมันรันอยู่ในระบบเนี่ย ถ้ามีการสั่งซื้อค่ายหน้ามันก็เข้าให้เพื่อนๆสบายใจได้เลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปกังวลว่ามันจะมีไหมยอดมาครบไม่ครบไม่ต้องไปเช็ค มันมาแน่นอน ครบแน่นอน ส่วนใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็พิมพ์มานะจ๊ะ